มาเพื่อไม่ได้มาเล่น
แต่ชนะก็ไม่ได้อะไรนะคะ
นั่งโซฟาแล้วโต๊ะอะไรโต๊ะ
เอ้ยกูรู้
werewolf เขาเรียกว่าอะไร werewolf เขาเรียกว่าอะไร
ๆกระดาษ
ตัวร่างตัว อะไรวะ
กระดาษกับ
กระดาษ
สีแดงชมพูชัวร์อย่างนั้นแหละสลับอี
แผนกูทำชีงง
เนี่ยแหละคือแผนทำให้ชีงง
อะไรวะอะไรพูดมา
แดงแดงไปเขียวแดงไปเขียวชมพูชมพูไปเขียวชมพูไปเขียวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไง
เอ้ยใครก็ได้เอาทีมงานมาแล้วไปเก็บดิ
นี่คือรายการเกมโชว์ที่จะนำตัวแทนของทั้ง 12 คณะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาแข่งขันเพื่อหาคณะอันดับหนึ่ง
ในเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ตัวแทนจากคณะใดจะเป็นผู้ชนะ และได้เป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุดใน12 Kingdom ศึก 12 อาณาจักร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 
ถ้าผมไม่ทักยืนอยู่อย่างเงี้ย ทำงานดีกว่าอ่ะสำหรับวันนี้ครับ เราอยู่กับคณะที่แทบเรียกได้ว่าแบบก่อนที่จะสร้างอะไรคือต้องผ่านขั้นตอนของพวกเขามาก่อนเลยคณะอะไรครับ
ซินแส
ขอต้องผ่านสินแสก่อนใครดูโหราศาสตร์ดูดวงเดี๋ยวเราไปถามเขาเลยไหมสำหรับคณะสถาปัตยกรรม เอาเลยครับ
안녕하세요
อุ้ยคนโคเรียอีกแล้วอ่ะมาฝั่งนี้ก่อนครับชื่ออะไรบ้างครับ
ค่ะ ชื่อไนท์ค่ะ เรียนสถาปัตยกรรมภายในค่ะ
ค่ะ แก้วค่ะ สถาปัตยกรรมภายในค่ะ
ครับแมทธิวครับสถาปัตยกรรมภายใน
ทั้ง3ทีม3คนครับชื่อทีมอะไรครับ
ลาบวชไปตรวจแบบค่ะ
โอ้โห ไปบวชก็ไม่ได้เลยทีเดียวตรวจแบบก่อน
ถูก
วันนี้มั่นใจไหมครับในการแข่งวันนี้
มั่นใจมากเลยค่ะ
อุ๊ยพร้อมเพรียงกันมากตายหาละ
โอ้โหมาเพื่อไม่ได้มาเล่นๆเอาจริง
เอาจริงค่ะ
แต่ชนะก็ไม่ได้อะไรนะคะ
ได้ดิจนตอนนี้รางวัลน่ะยังไม่มีใครรู้นะว่ารางวัลของรายการเราคืออะไรมาฝั่งนี้มาครับแต่ละคนชื่ออะไรบ้างครับ เอาฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้ครับชื่อหมีครับ
เรียนสาขาอะไรครับ
สาขาสถาปัตย์ครับผมสถาปัตยกรรมภายในครับ
โอ้เหมือนกันเลยอ่ะ
ชื่อปุกกี้ค่ะ สาขาสถาปัตยกรรมภายในค่ะ
ครับชื่อต้อยติ่งครับสาขาสถาปัตยกรรมครับ
และทั้ง3คนครับชื่อทีมอะไรครับ
ไทสลี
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 Yes
Yes
It means taste like
Taste like
Yep
อ๋อเมื่อกี้เขาบอกเขามั่นใจมากเราอะคิดว่าแบบสู้เขาได้ไหม
ก็มั่นแต่หนูก็แบบถ่อมตัวนิดนึง
ถ่อมตัวนิดนึงบางทีเราต้องเก็บไว้แบบเราจะไม่ให้อีกทีมหนึ่งรู้
รู้ไม่ได้
รู้ไม่ได้เป็น secret
มั่นใจหรือมั่น
อุ๊ยเอาละ
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวต้องคุยกับพี่ส่วนตัวนิดนึง
ไว้ไปสู้กันเราไปเจอกันในเกมดีกว่า
อุ้ยแต่นี่มาด้วยกันสาขาเดียวกันหมดเลยนี่ ไหนสาขาภายในเรียนยังไงสิ
ไม่รู้สิ
แบบ
ไม่ไงไม่ได้เรียนภายใน
อันนี้เรียนหลัก
เรียนสถาปัตยกรรมหลัก
เอาภายในก่อนโอเค คือภายในนี่เกี่ยวกับอะไรครับ
เรียนกับตกแต่งภายใน
ตกแต่งภายใน
built-in
built-in เนี่ยค่ะแล้วก็
renovate อะไรอย่างงี้
จัดสถานที่จัดเบอร์จัดอะไรต่างๆค่ะ
ทั้ง
เรียนแบบว่าภายในไม่ได้ทำ
ไม่ทำแค่บ้าน
ไม่ทำแค่บ้านครับ
ทำออฟฟิศหรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ค่ะ
โรงแรม
ให้มันสอดคล้องกับความต้องการของ
ตกแต่ง
ผู้ใช้งาน
ใช่ผู้ใช้งาน
ส่วนของหลักครับเป็นไงบ้าง
อ๋อหลักก็จะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบโครงสร้างภายนอก feel นี้จะไม่ได้ละเอียดเท่าภายในใช่แต่ก็หนักอยู่เหมือนกัน
อะไรหนัก
เรียนหนักอยู่เหมือนกัน
อ๋อหนักเหมือนกัน เรียกว่าเป็นสาขาที่แบบคณะที่มีความได้ยินข่าวแบบเราเป็นคนนอกที่มองเข้าไปคือแบบค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะแต่และแต่ละคนก็จะแบบต้องเข้มงวดจึงถึงมีฝีมือได้เก่งในขนาดเนี้ย
ก็ถูกค่ะ
ก็ถูก
แสดงว่าเราคัดแต่หัวกะทิมาที่เหลืออยู่คือหัวกะทิทั้งหมด
ถูก
เรามาดูว่าเดี๋ยวจะใช้ความรู้กันในเกมที่เราแข่งไหมนะครับ <laughs> โอเคไว้ไปดูกันในเกมดีกว่าว่าสองทีมใครจะเป็นผู้ชนะใน 12 Kingdoms ทีม2อาณาจักรแล้วไปดูกันเลย สำหรับหัวข้อแรกนะครับก็เป็นหัวข้อแกงโฮะรู้จักแกงโฮะไหมครับ
รู้จัก
รู้จัก
มันคือ
ทุกวัน eat every day
มันเป็นอาหารของ
ภาคเหนือ feel รู้จักปะเนี่ย
เป็นคนเหนือกระเจ้า
โอ้ยนอกจากพูดภาษาอังกฤษได้พูดเหนือได้ด้วย
ถูกค่ะแบบว่าเอามารวมๆกันแล้วคนๆแล้วให้มันบูดนิดนึงก็จะอร่อย
ต้องบูดนิดนึงด้วย
ต้องบูดด้วย
เอ้ยมันไม่
ต้องให้มันขึ้นฟองนะคะถึงจะอร่อย
พี่หมีพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เพื่อนพร้อมไหมครับ
เยับ
จับเวลาครับ
โอ้โห
แรกครับ
เราฝนตกเราต้องถือ
ร่ม
อ่ะร่มอะไรครับ
เอาไว้
แสบตาแสบตาอะไร
ร่มกันแดด
ใช่ครับ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมีท่าด้วย
มันเป็นสัตว์มันเป็นสัตว์
สัตว์
ที่วันนั้นเราเต้นกันมัน
เต้นอะไรเป็นสัตว์หกขา
เป็นสัตว์
หกขาเรียกอะไรหกขาเรียก
แมลง
แมลงอะไร
แมลงแล้วก็
นี่
แมลงก้นกระดก
ถูกต้อง
เวลา
อัคคีภัย
ปี54กรุงเทพมันเป็นยังไง
น้ำท่วม
อะไรร่วมถูกแล้ว
สิ่งที่เราอยู่ตอนนี้คือเขาเรียกว่าอะไรตามทางสถาปัตย์
สถาปัตย์
ถูกครับ
เก่งมากเก่งมาก
เวลาก่อนเข้าห้องน้ำเราต้องเหยียบมันก่อน
นี่เขาทำให้เลย
พื้น
เหยียบเหยียบเท้าเปียกอะเท้าเปียก
น้ำ
ไม่เท้าเปียกทำอะไรแบบให้มันแห้งให้มันแห้ง
เช็ด
อะไร
พรม
พรมอะไรครับ
ผมเช็ด
ผมเช็ดเท้า
เก่งมากโอเคเป็นแบรนด์แบรนด์เนมแบรนด์เนม
ที่อาดิดาส
โอ้โหหนู
ออกแนวกรีกหน่อยออกแนวกรีกหน่อยสีเหลืองๆ
พี่หมีไม่ไหวข้างเลยครับ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย เขาอย่างนี้เหรอ
แล้วนั่งแล้วก็
นั่งเราก็ยก
ชิงช้า
ถูก
กิน healthy อ่ะ
ปลูก
ปลูกอะไรปลูกอะไร healthy
ผัก
อะไร
มีว่าผัก
เขาเรียกว่า
ผักสวนครัว
เออ
มีคำว่าสวน
มีคำว่าสวน
รวมกันเป็น
สวนสวนอะไรสวนอะไร
ผักสวน
สวน
สวนอะไร
สวน
มีคำว่าผักสองคำผสมกันขอแค่นี้
ผักสวน
โอ้
เอากลับไป
สวนผัก
เออไป
โอ้โห
เหม็นสิ่งนี้เหม็นมากคนหอม
หมดเวลา ขออีกสักคำอยากรู้ว่าจะทายกันยังไง
เป็น King of Food เลยอ่ะ
ทุเรียน
ของประเทศไทยโอ้ยง่ายเลย
อ่ะไปต่อ
หมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลาแล้วเหรอ
เมื่อกี้อยากรู้ว่าจะทายยังไง
กำลังจะจอยๆเลย
สำหรับหัวข้อนี้คือมันเกี่ยวกับห้องห้องหนึ่งนะห้องนั่งเล่น มาดูห้องนั่งเล่นกันว่าเราจะทายกันยังไง พี่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พี่เพื่อนครับ
พร้อม
จับอะไรครับ
โอ้โหแบบ sleep เลยนุ่มๆแบบ
เตียงนอน
no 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 ไว้ what
โซฟา
TV yeah
ถูกครับ
โซฟาแล้วก็ต้องมีอะไรอยู่ตรง
โต๊ะ
โต๊ะอะไรซ้ายขวา
โต๊ะหัวเตียง
no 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 นั่งโซฟาแล้วโต๊ะอะไรโต๊ะอะไร
เอ้ยกูรู้
ซ้ายซ้าย
โต๊ะวางเอ้ย
อ่ะมีนี่แล้วอันนี้คือเรียกอะไรตรงอะไรตรงอะไร
โต๊ะกลาง
โต๊ะ
ถูกครับ
เก่งมากต่อไปโอ้ยแสงแดดแบบปึ๊บปึ๊บ
ม่าน
เก่งมากโอเคต่อโหสว่างจ้าเลยแบบ
หลอดไฟ
อยู่
โคมไฟ
เก่งมากเก่งมากโอ้โหเหมือนกันโคมไฟเหมือนกันแต่แบบใหญ่
ใหญ่มาก
หรูหรูหราเออเยี่ย
อ่
พอละ sleep อะ sleep เออจะ
เตียงนอน
เหมาะ
หมอน
เขาเรียกอะไร
พูดแล้วค่ะ
หมอนเอาไว้
อุ้ยหนู
หมอน
จะบอกว่ามอมเราเป็นแบบว่า
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
คำแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
บันได
no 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 no
เอาไว้
ไว้ทำอะไรเออ
ชั้น
ก็ของ
เอาไว้
สาม
ชั้นใส่ของ
no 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 ไม่ใช่ชั้นใส่ของชั้น
ของที่เราไม่ใช้เราต้องเอาไป
โอเคข้ามข้ามภาษาไทยแปลว่าอะไรอ่ะภาษาไทยแปลว่าอะไร
ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษก็แปลไม่ออก
ข้าม
ข้าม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 ใส่ฟืนอ่ะใส่ฟืนเขาเรียกว่าอะไร
ซันต้าใส่กัน
ซันต้าซันต้า
ชอบมุดลงมา
เอาไฟ
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไร
เอาไว้อิงอ่ะ
ผิงไฟ
เออ
เตาผิงไฟ
เออใช่
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก werewolf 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 เขาเรียกว่าอะไร
เป็นอะไร
werewolf เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นประเภทอะไร
เป็นประเภทอะไรแบบ
บอร์ดเกม
ถูกครับต่อไป
โวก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 
หนังสือนิตยสาร
เก่งมาก
ครับ
ข่าว
สี่เหลี่ยม12 นิ้ว12 นิ้ว12 นิ้ว
ทีวี
เขาเรียกว่าอะไรทางการ
ภาษาไทย
โทรทัศน์
เก่งมาก
ครับ
โอ้ขายเดิมเลยอุ้ย
ขายเดิมขายเดิม
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
ได้ไปกี่คะแนนครับ
ว้าว
รอบนี้ได้ทั้งหมด9คะแนนครับ โอ้โหเก่งมากเก่งมาก โอเคหัวข้อสหกรณ์ใต้ตึก ดูว่าสหกรณ์ใต้ตึกจะมีอะไรบ้างเรามาทายกันนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
จับเวลาครับ
ใบหน่อยใบหน่อย
ที่ขายให้น้องปีหนึ่งทุกทุกปี
ไอติมข้าว
อันใหญ่ๆอยู่ที่คณะเรา
โอ้ย
อ่ะงั้นข้ามมาเลยครับ
ข้ามข้ามข้าม
ไข่สลี
ทีสไลด์
มีคำว่าทีอ่ะ
มีคำว่าทีแล้วก็
เขาเรียกว่าเต็มๆเขาเรียกว่า
เป็นเขาเรียกว่า
ไม้ทีไม้ที
ไม้ทีถูกต้องอ่ะ
ต้องเหลาอ่ะต้องเหลาต้องเหลาก
บเหลาดินสอ
ดินสอ
แล้วก็
ดินสอกด
แล้วก็
ดินสอกดหัว
หัวระเบิด
ไม่ใช่
หัว
ไม่เล็ก
หัวใหญ่
เออ
ใช่
รวม
ดินสอกดหัวใหญ่
ใช่
กระดาษที่มีแปลนเขาเรียกว่า
กระดาษดับ
ไม่ใช่ครับ
เขียนแปลนลงไปแล้วมันคือ
แบบ
ก็เป็นกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าสะพายแบบกระเป๋าแบบ
ใช่เลย
โอ้โหอันนี้หากินเลยเอาไว้ติดกับกระดาษ
เทป
ติดเวลาดอ
เทปยี่ห้อ
เทป
เทปเขาเรียกว่าเทปอะไรติดดออิ่งอ่ะ
เทปใสเทป
เอ้ยหนู
ดิโต้
เทป
ดิโต้
เวลาสมมติว่าเราจะวาดวงกลมอ่ะเราจะใช้อะไร
แผ่นเพจ
ถูกครับ สำหรับรอบนี้ได้5คะแนน
ถือว่าเป็นคะแนนที่เยอะเต็ม
แต่ว่า
อุ้ยมีคำที่ข้ามไป
คุณตอบได้เร็วมากนะเอาดูคำที่ข้าม
ลองใบ้อีกรอบสิ
มีเก้าอี้แล้วต้องมี
โต๊ะ
โต๊ะไว้
โต๊ะดา
อะไร
โต๊ะเขียนแบบ
ใช่เขาขายกันทุกปีคือแบบขายกัน
จริงเหรอ
ขายให้น้องเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว
ใช่เป็นการส่งต่อให้รุ่นน้องได้ใช้เพราะว่าถ้ามือหนึ่งเนี่ยราคามันก็ค่อนข้างที่จะหูฉีก
สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับเป็นแกงฮุบเหมือนกันเป็นการรวมคำเราพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เพื่อนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
จับเวลาครับ
เปิดอะไร
เปิด
ประตูเปิด
ถูกครับประตู
หมดเราเรียนอยู่ไหนทั้งหมดอะทั้งหมด
ภาพรวม
มหาลัย
เรียกมหาวิทยาลัยโอเคครับได้ครับได้
เป็นต้นแล้วก็มี
แตกแยกออกมา
กิ่งแต่กิ่ง
กิ่ง
อะไร
กิ่งไม้
ถูกครับ
อยู่ในระบบห้องน้ำ
ระบบสุขาภิบาลสีฟ้า
ท่อระบายน้ำ
ถูกต้อง
ข้าม
ไปเลย
ที่เปิด
หน้าต่างผ้าม่านเปิด
ถูกต้องครับ
มีเบอร์หยาบละเอียด
กระดาษทราย
ถูกครับ
ลิกีตาร์
ฉันกำลังขอร้อง
เอาอะ
เพลงอะไร
ไม่รู้
อะไร
ข้ามข้ามข้ามอันนี้อะไร
รองเท้า
ต้องถามเลย
พระ
พระเรียกว่าอะไร
แครอท
โอ้โหแครอทครับ
กล่องแดงๆกลมๆ
กินได้
คุกกี้
12 อันเรียกเป็น
โหล
อะไรรวมอะไร
คุกกี้โหล
โหล
โหลคุกกี้
เป็นกระดาษแปะมีกาว
โพอิด
ถูกต้องครับ
ไข่อะไรไข่เข้าอะไร
ไข่ลานเสียบกุญแจ
กุญแจ
ถู
ถูพื้นไหมถูพื้น
ถูไม่ได้พูดคำว่าถูไปแล้ว
เอาเร็ว
ไปเร็ว หมดเวลาแล้วรอบนี้นะครับทำคะแนนได้ไปทั้งหมด11คะแนนครับ แล้วหัวข้อนี้ครับเป็นห้องห้องหนึ่ง เราเคยแบบเราชอบออกแบบห้องไหนมากที่สุด
ห้องนอนค่ะห้องนอน
แต่วันนี้ไม่ได้ห้องที่เราต้องการครับเป็นห้องน้ำ เรามาดูกันครับว่าเพื่อนๆจะทายคำเกี่ยวกับในห้องน้ำที่ถูกต้องหรือเปล่าครับเราพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
จับเวลาครับ
เวลา
เฮ้ยไปแล้วข้ามเลย
เวลาจะแต่งหน้าต้องอะไร
กระจก
กระจก
มีดโกนหนวด
ถูกครับ
โยนอะไรอ่างแล้วจะมีฟอง
บาสบอม
ถูกครับ
ที่เป็นไง
อย่างเงี้ยแล้วก็เวลาอาบ
ฝักบัว
ถูกต้อง
เวลาตื่นมาแล้วก็
เปิดแล้ว
อ่างล้างหน้า
เฮ้ย
ที่มันเปิดนั่ง
เฮ้ยโอ้โหมีท่าด้วยถูกต้องครับ
มันเป็นแบบหมุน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 
พัดลมปรับอากาศ
พัดลมอะไรครับไม่ใช่มีคำว่าอากาศ
เอาออกไป
พัดลมดูดอากาศ
โอ้ย
ข้ามข้าม
ข้ามข้าม
เวลาตัก
ไม่ตัก
ขัน
ใช่ครับ
ล้างมือเสร็จแล้วทำต่อ
เช็ดผ้าเช็ดมือ
ถูกต้อง
แบบเป็นหินเป็นเอาดินมาปั้นที่มันเป็นดินปั้น
ถูกครับผม
เวลาอาบน้ำเสร็จแล้วตัวเป็นยังไงเวลาเดิน
ถูกต้องครับ
แปรงสีฟัน
ถูก กับทีมนี้ครับได้คะแนนทั้งหมด12คะแนนครับรอบนี้ หัวข้อนี้คือสหกรณ์ใต้ตึก
ครับ
ใต้ตึกเรามีอะไรขายบ้างไหม
ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์แบบของเขียนของน้อง
อ๋อแล้วพี่ใช้ไม่ได้เหรอ
ใช้ได้
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เพื่อนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็จับเวลาครับ
เป็นแผ่น
เป็นแผ่นบางๆเวลาจะเขียนเวลาจะเขียนแบบอะต้องใช้อะไร
กระดาษไข
กระดาษ
ดับกระดาษ
อีกชื่อหนึ่ง
กระดาษแบบล่าง
กระดาษ
มีคำว่าล่างกระดาษแล้วก็พูดออกมา
กระดาษแบบล่างกระดาษ
ไม่มีแบบ
พูดมาไม่มี
กระดาษ
กระดาษ
ล่างแบบ
ใ
กล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาให้ได้เอาให้ได้
กระดาษ
ตัวล่างล่างตัว อะไรวะ
เอาไง กระดาษ
อะไร
คำเดียวกระดาษ
กระดาษ ล่างตัว มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
กระดาษกับ
กระดาษกระดาษแล้วก็ล่างพูดมาออกมาสองคำต่อกัน
กระดาษล่าง กระดาษล่าง
ต่อที่เข้มที่สุด
เข้มที่สุด
อี
ไป
ไม้
ไม้
ที่
สามเหลี่ยมไม้สามเหลี่ยม
แอดแท็บ
อ๋อพูดคำว่าไม้ไปแล้ว
ฟาว
อ๋อแข็งแข็ง
กระดาษชัดอ้อย
อะไร
ก็บอก
ที่มันเป็น
3
ล่าง
1หมดเวลาครับโอ้ย สำหรับรอบนี้คะแนนทั้งหมด3คะแนน ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เวลา2 นาทีนะครับจับเวลาครับ
สีแดงชมพูชัวร์อย่างนั้นแหละสลับอีก
3 สีครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหลือ2แล้วครับ ยังไง1 สีครับ
ไปสลับคืนสลับคืนสลับคืน แล้วก็สลับ โอ้ยหนู
2 สีครับ2 สี นี่มาแล้ว
ก็ชมพูต้องขยับชมพูต้องขยับ
เอาละเอาละ
เอาไงครับ
ชมพูต้องขยับชมพูต้องขยับ
จริงปะเนี่ย
จริงจริง
โกหก
ไม่โก
ทีมือ
ทีเดียว
2 สีครับ
โอ้ย
โอ้โหลืมแล้ว
ไปเรื่อยเลย
ลืมแล้ว
จำได้ไง
จำไม่ได้
2 สีครับ
โอ้
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
อะไรเป็นอะไรอะจำไม่ได้แล้ว
มีตามยถากรรมแล้วตอนนี้ไม่มีสีไหนถูกเลย
ไหนไหน
งานยากแล้ว
งงแล้วตอนนี้ไม่มีสีไหนถูกเลยครับ
เนี่ยแหละคือแผนทำให้ชีงง
1 สีครับ
นั่นแหละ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 ไปชมพู
ชมพูอะไร
ชมพูชมพูที่เดิมชมพูที่เดิมชมพูที่เดิม แดงแดงแดงเขียวแดงเขียวว้าวว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
เกือบได้2 สีครับ
รู้แล้วเอ้ยนั่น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 ห้ามบอกกัน
เท่ากับว่า
รอบนี้ไม่มีใครได้คะแนนครับ รอบนี้ต้องมีสักทีมหน่อยวะ เมื่อกี้ถือว่าเกือบอีกนิดเดียวเองมีเวลา2 นาทีนะครับพร้อมแล้วจับเวลาครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ต้องกระซิบค่ะพูดออกมาได้เลย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ
ไม่ถูกสักสีเลยครับ
เขาอึ้งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
ไม่มีครับ ไม่มีเลย
ข้างล่างคือสีเดียวกันไม่ได้มีสีม่วงสีอะไรโผล่
หมุนทีเดียว
อุ้ยใช่หรอคะอุ้ย
ลอง
ชมพูลงข้างเลย
สองสี
2 สีครับ
สลับคืนสลับคืนเออ
ครับอะไร2 สีครับโอเค
เขียวกับฟ้า
อะไร
เขียวฟ้าเขียวฟ้า
เขียวฟ้าเขียวฟ้าสลับเลย
เขียวฟ้า
ปุ๊บปั๊บปุ๊บ2 สี
ไม่ใช่เขียวฟ้า
ชมพูแดงชมพูแดง
ไกลหน่อยไกลหน่อยใบแค่นี้พอ
เขาบอกไกลหน่อย
สีเดียวเหลือสีเดียวแล้วสีไหนสีที่
อุ้ยไกลนะคะไกล
อะไร
เอาละเอาละเอาละ
เอาละใช้จิตสมาธิแล้ว
หนูเวลาจะหมด
เอาไงเอาไง
สองสี
ไม่ถูกเหลือสองสี
หนักเลยครับ
ครับ
ใครชนะอันนั้น
ไหนแล้ววะ โอ้มั่วแล้ว มั่วแล้ว
อุ้ย ไม่มีเลยถูกเลยโอ้มั่วจริง สองสีครับ
อะไรว่าอะไรพูดมา
แดงแดงไปเขียวแดงไปเขียวชมพูชมพูไปเขียวชมพูไปเขียว ชมพูไปแล้วเออนั่นแหละนั่นแหละ น้ำเงินน้ำเงินไปเขียวน้ำเงินไปเขียว
เวลาสำหรับรอบนี้นะครับ ยังไม่มีใครได้คะแนนครับผม รอบนี้เราเปิดก่อนเลยเหรอ
ใช่เราเปิดตัวเปิดเลย
เมื่อกี้เก็บข้อมูลมาเป็นไง
ค่อนข้างที่จะ ผิดพลาด ไม่แต่มันอยู่ในแผนมันอยู่ในการคำนวณมาแล้ว
สำหรับรอบที่3ทวนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็จับเวลาครับ เฮ้ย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 มีดูสัญญาณ เฮ้ยหนึ่งสีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรครับ
ชมพูเขียวกลับมาชมพูเขียว
ช่วยกันละช่วยกันละ
เอ้ย เอ้ย ไม่ถูกเลย
หนึ่งสี
หนึ่งสีครับ
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ชมพูอยู่ที่เดิมชมพู
เจม
หนึ่งสีครับ
ยากอ่ะ
เจม
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองใครอ่ะ เฮ้ยใครก็ได้เอาทีมงานมาแล้วไปเก็บดิ สองสีครับ เริ่มแล้ว
สีชมพูอยู่ที่เดิม
ชมพูถูกแล้ว
แดงไปน้ำเงินอ่ะลองแดงพอแค่นั้นพอ
เอาละ
ลองแค่นี้
ไม่มีไหน
แต่ว่าสีแดง แล้วน้ำเงินลองน้ำเงินเขียวลองน้ำเงินเขียว
เขียวฟ้าเขียว
ฟ้าเขียวใช่ใช่น้ำเงินนั่นแหละ
สามสีตอนนี้ เฮ้ย
น้ำเงินชมพูสลับกันปะ
ไม่น้ำเงินต้องแดงน้ำเงินแดง
ขอสลับให้ถูกต้องทีเดียวเท่านั้น เร็วครับเร็ว สำหรับรอบนี้ทีมของ ลาบัวไปตรวจแบบได้คะแนนไปครับผม มีการปรับ position มาดูว่ารอบสุดท้ายทีมไหนได้คะแนนไปครับ ทั้งสองทีมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
จับเวลาครับ หมดเลย
อย่างแรกเลย
ปึ๊บปั๊บปึ๊บ
มั่วได้แต่จำด้วยมั่วได้แต่จำด้วยพอแค่นั้นพอลืมแล้วเนี่ย
1-4ครับ
มันมา
เฮ้ยเฮ้ยขึ้น
มันมีคลื่นมันมีคลื่น
ยัง1 สีอยู่ครับ
ลองดูนะ
ไม่มีสีแดงครับ
บอกแล้วสัญญาณมันมา
คลื่น
คลื่นมันมา
ปุ๊บปั๊บ2-4แล้วตอนนี้
ต้องหญิงมามันถูกแล้วนะ
แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
3-4ครับ
นัดเมื่อกี้ตลับอะไรไปอ่ะพี่แกโอ้เดี๋ยวคนนี้มาปุ๊บปั๊บถูกหมด
แล้วจะโอ้โห
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
โอ้ยหมีทำไปไม่ถูกหรอก
2-4ครับ
กับพี่เดียวกันอ่ะลองสีแดงสีแดงสีแดงไปมุมเลยฉีก
2-4ครับ สีครับ
แดงถูกแล้ว
มา feel ปั่นละ
1-4ครับผม
อ้าว
ไม่รู้
แค่แดง ผ่านไปก่อน
ปึ้ง
3 สีเลย อีกทีเดียว
เฮ้
2 สี หมดเวลาครับสำหรับรอบนี้ครับยังไม่มีทีมไหนได้คะแนนครับผม เหนื่อยไหมวันนี้ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยในระดับ
สนุกค่ะ
ใช่
ถูก
เอ้ยพูดดีนะเนี่ย
วันนี้เกมที่พี่ๆเตรียมมาให้ก็สนุกมาก enjoy enjoy สุดๆอือหือ
สวยมากเลย
ถูกค่ะคณะสถาปัตย์ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อมันเครียดตลอดเลยเหรอ
เครียดมันแบบต้องมาปลดปล่อย
ใช่แล้ว
โหรู้สึกดีมากแต่เขามา
สำหรับทีมที่ชนะก็คือ
ทีมที่ชนะก็คือทีม
ลาแบบประกวด
อ้าว สำหรับทีมที่ชนะก็คือทีมลาบัวเป็นตัวแบบ อ่ะวันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่ชนะ
รู้สึกดีใจค่ะ
แกมันขี้โกงไอ้พวกขี้โกง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาฝั่งนี้บ้างครับเป็นไงครับรู้สึกเสียใจไหมครับที่ แพ้ในวันนี้
รู้สึกเสียใจนิดหน่อย
เราอาจจะแบบไม่ได้สนิทกันมากเพราะแบบรุ่นพี่รุ่นน้อง
รุ่นพี่รุ่นน้อง
อาจจะไม่เชื่อมสัมพันธ์กันขนาดนั้น
ใช่
เลยอยากฝากอะไรให้กับเขาหน่อยเขาต้องไปเป็นตัวแทนของคณะเราไปแข่งกับคณะอื่น
เก่งมากเก่งมากเป็นกำลังใจให้ถือว่าวันนี้ทำได้เต็มที่ ก็เชียร์นะ
เพื่อน
ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ
คำอะไรคำอะไร ผู้หญิงเขาพูดดีนี่ เขาขำทำไมอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เห็นตั้งใจกันดีแต่ก็ได้แค่นี้เนาะ
ก็เสียใจด้วยนะ แต่เดี๋ยวไปเป็นตัวแทนเอง
กลับไปเรียนเนาะ
เราไม่เรียนเหรอ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่อง RAMUTT Channel ของเรานะครับสำหรับวันนี้พวกเราคณะสถาปัตยกรรมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใน 12 Kingdoms ศึก 12 อาณาจักร